สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับออฟที่ The Boss Speed นะครับผม วันนี้ผมพามาดูรถยอดนิยมอยู่ 1 รุ่นนะครับผม เป็นเจ้าตัวนี้เลยเจ้า Toyota GR86 ที่ทาง The Boss Speed จำหน่ายอยู่นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของรุ่นตัว RC ต้องบอกก่อนว่าในส่วนของตัว GR86 นะครับ มีความเป็นมาเนี่ยตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นเจนที่ 3 แล้วนะครับ เจนแรกเนี่ยก็รถเต้าหู้เนาะแล้วก็โฉมก่อนหน้านี้ ส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นโฉมใหม่ล่าสุดเลยนะครับ Toyota GR86 เนี่ยจริงๆเนี่ยมีการพัฒนาร่วมกันกับตัว Subaru นะครับ โดยการ collab กันระหว่างตัวของ body แล้วก็เครื่องยนต์ของ Subaru นะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีการขับขี่แล้วก็balance ที่ดี เดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของตัวรอบคันของตัวรถก่อนเนาะนะครับ ตัวรถคันนี้เนี่ยจะมาด้วยกับสีขาวนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ ฮาโลเจนเนาะต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่เอาไว้แต่งต่อนะ แล้วก็ตัวล้อนะครับจะมากับเป็นล้อกระทะ ตรงนี้เนี่ยถ้าถามว่าเอาไปเปลี่ยนก็ใส่เป็นล้อฟอสล้อที่มีน้ำหนักเบา ตามความต้องการของลูกค้าได้เลยนะครับ ตัว GR86 เนี่ยนะครับมาออกแบบเป็นรถสปอร์ตคูเป้2ประตูนะครับ เป็นรถเครื่องวางหน้าขับหลังทำให้เรื่องของการขับขี่หรือสมดุลเนี่ยดี เรามาดูในส่วนของตัวหัวใจสำคัญของเครื่องยนต์นะครับของตัวเจ้า Toyota GR86 คันนี้กันนะครับดูในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เนี่ยจะเน้นเรื่องของตัว balance นะครับ เพื่อในส่วนของการแข่งขันไม่ว่าจะเป็น สนาม drift ก็ดี หรือว่าเป็นในส่วนการแข่งขันแบบ street ก็ดีนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ของ Subaru นะครับ เป็นการพัฒนาเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.4 ลิตรนะครับ 2.4 ลิตร NA ตัวนี้เนี่ยจะมาคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ก็ต้องบอกว่าเหมาะกับ สายสับเลย ทีนี้หลังจากตัวหัวใจของรถแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูภายในหรือว่าตำแหน่ง cockpit ของตัวรถคันนี้กันครับ เรามาชมในส่วนของด้านท้ายรถกันบ้างนะครับ ตัวนี้ความที่เป็นสปอร์ตคูเป้นะครับ หลังคาเขาจะท้ายลาดออกมา ตัวบั้นท้ายสวยๆเซ็กซี่เซ็กซี่เลยครับ โดดเด่นนะครับ ตัดมาด้วยตัวไฟนะครับ เป็นรูปตัว C นะ อันเป็นเอกลักษณ์ของเขาเนาะ ก็จะพาดเส้นสายเนี่ยยาวมาถึงอีกด้านหนึ่งเลยนะครับ ตัวท่อไอเสียเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าพอเป็นตัว RC เนาะอาจจะไม่ได้ใส่ตัวไฟท่อไอเสียมา แต่ว่าตัวเนี้ยเราสามารถที่จะ ทำเป็นท่อไอเสียแต่งได้นะครับ ก็ได้เป็นท่อไอเสียคู่ ความที่ต้องบอกว่าความที่เป็นรถสปอร์ตแล้วแต่ก็ยังไม่ทิ้งความสบายเนาะเราต้องบอกแบบนี้ว่าเรายังด้านหลังเนี่ย ยังสามารถที่จะใส่ในส่วนของ สัมภาระด้านท้ายเวลาไปเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ หรือก่อนที่จะ ใส่กระเป๋าเดินทางไปลงสนามแข่ง ก็ยังสามารถใส่ได้ เรียกว่าเป็นสปอร์ตที่สามารถใช้งานได้ทุกวัน ครับแล้วเราก็มาชมภายในกับของเจ้าตัว GR86 คันนี้กันนะครับ ภายในเนี่ยก็จะมีดีไซน์เนาะเป็น point เนี่ยเป็นแบบดีไซน์สปอร์ตนะครับด้วยด้านหน้าก่อนเลยเนาะด้วยพวงมาลัยนะครับหุ้มหนังนะครับแล้วก็พร้อมกับโลโก้ GR นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวรถเนี่ยจะบอกว่าเป็นสปอร์ตก็จริงแต่ยังมีในส่วนของตัวความสะดวกสบายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว multifunction ต่างๆนะครับระบบรักษาความปลอดภัยต่างๆรวมถึง Cruise Control ที่มีมาให้ด้วยนะครับผม แล้วก็มาดูในส่วนของตัวแดชบอร์ดตรงกลางกันตัวนี้เนี่ยถ้าพอเป็น RC เนอะจะยังไม่ได้มีหน้าจอตรงกลาง แต่ว่าไล่มาตรงกลางนะครับจะมีในส่วนของตัวแอร์เนี่ยจะเป็นแยกอิสระซ้ายขวานะ แล้วก็ถัดตรงมานะครับเป็นในส่วนของตัวเกียร์หัวเกียร์นี้ก็เป็นเกียร์ธรรมดา6 สปีดนะครับก็เหมาะสำหรับสายสับเลยนะสายซิ่งนะครับ แล้วก็เวลาจะลง track นะครับก็จะมีปุ่มอยู่ที่ตรงบริเวณ ข้างในส่วนของเบรกมือนะครับก็สามารถที่จะกดปุ่มนี้ได้เอาไว้ใช้สำหรับลง track ปัดนะครับดีไซน์ก็ถ้าเทียบกับตัวก่อนเนาะก็มีการอัปเดตมานะให้แบบว่าสามารถดูได้ง่ายนะครับไม่ว่าเรื่องของตัววัดรอบตัว Max Speed ต่างๆนะครับ เซตของอุณหภูมิต่างๆเนี่ยก็จะดูได้ง่ายขึ้นแล้วก็เวลาขับขี่เนี่ยก็ต้องบอกว่าเรื่องของตัว handling หรือว่า ตัวเบาะอะไรพวกนี้ครับก็จะดีขึ้นกว่าตัวก่อนเยอะเลย แล้วก็สำหรับใครนะครับที่สนใจเจ้า GR86 อยู่ นะครับก็สรุปง่ายๆเลยเนาะเป็นรถสปอร์ตนะครับคูเป้2ประตูนะครับเครื่องยนต์วางหน้าวาง แล้วก็ขับเคลื่อนด้วยระบบล้อหลัง สามารถ ขนคนได้ถึง4คนเลยนะครับต้องบอกว่าได้ DNA เนี่ยจากสนามแข่งนะครับเอามาสู่รถที่สามารถวิ่งบนท้องถนนได้ แล้วก็สามารถที่จะต่อยอดไป สนามแข่งได้สบายๆครับ และก็ทาง The Boss Speed เองไม่ได้มีแค่สีขาวเท่านั้นนะครับ The Boss Speed เองมีรถสีแดงนะครับสำหรับใครที่สนใจสีแดงอยู่แล้วก็มีสีเทานะครับ จะเป็นเทาเข้มนะครับผม ใครสนใจสีไหนหรืออยากได้สีไหนนะครับสามารถ ติดต่อตามช่องทางด้านล่างที่ผมเนี่ยทิ้งไว้ให้ได้เลยครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ